คุณแฮมสเตอร์
ค่ะบอส
รายงานที่ต้องนำเสนอลูกค้า พี่ขอเย็นนี้ก่อน4 โมงเย็น ถ้าไม่เสร็จคุณห้ามกลับ คุณเข้าใจไหม
ค่ะบอส เข้าใจค่ะห้ามกลับบ้านพนักงานประจำอย่างฉัน โบนัสไม่มี โอทีไม่จ่าย เจ้านายดูเสมอ ทนไม่ไหวแล้ววะ
แก เย็นนี้อะเลิกงานเราไปช้อปปิ้งกันไหมไว้แบบไปเที่ยวปีใหม่อะ
แก ฉันไม่มีตังค์ไปช้อปปิ้งหรอก แล้วฉันไม่รู้วันนี้ฉันจะกลับบ้านหรือเปล่า ฉันต้องทำงานส่งบอส
แก ฉันเห็นแกชอบเล่นเกม Arena Breakout เขามีกิจกรรมเบรกร้อยเอาล้าน แจกกิจกรรมทุกอาทิตย์เลยแก เนี่ย แกจะเล่นเดี่ยวหรือเล่นเป็นทีมก็ได้เว้ยแก คือแบบมันเลิศอะ
จริงเหรอแก ทำไมฉันไม่รู้ ฉันเล่นทุกวันเลยนะ ทำไมฉันไม่รู้เนี่ย อุ้ยตายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแก ฉันต้องรีบไปเล่นเกม โอ้ย <laughs> ฉันต้องรีบไปเตรียมงานให้บอสก่อนแล้วฉันจะไปเล่นเกมโอเคไหมไปไปไปอุ้ยเศร้าทำไมบ้าบอจัง ไป
แกไม่ทำงานแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไปจบก่อนได้ไหมเนี่ยอุ้ยกำลังอุ้ยแกอุ้ยแกเนี่ย
ก็มาดิก็มาดิ บ่นเก่ง ด่าเก่ง ใช้เก่ง สั่งเก่ง หมายถึงเกมนะ ไม่ใช่หัวหน้า เอ้ยรู้จักฉันน้อยไปซะและเนี่ย รู้จักผู้หญิงพนักงานออฟฟิศของฉันไหมมนุษย์เงินเดือนของฉันเนี่ยแล้วก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยนะ รู้กันหรือยัง ตอนนี้ Arena Breakout เขามีกิจกรรมเด็ดเบรกร้อยเอาล้านชิงเงินรางวัลทุกสัปดาห์ตลอดเดือนธันวาคมนี้ อย่าลืมโหลดมาเล่นนะคะทุกคนเล่นได้ทุกที่เล่นได้ทุกวัยเล่นได้ทุกอาชีพ โหลดเลย